สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ad-Off อีกรอบนะครับโอ้พบกันทุกวันเลยนะฮะ ช่วงนี้เบื่อกันไปข้างหนึ่งนะครับอ๋อวันนี้จะพาไปลุย ซีรีส์เดิม ซีรีส์ เอ่อ dungeon ประจำวันระดับยากนั่นเองนะครับ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันอังคาร นะครับ ก็จะได้ธาตุแสงสี่ดาวนะครับ ส่วนมอนประจำวันนี้ก็จะเป็น เอ่อสัตว์ประหลาดล้วนๆ <laughs> แต่ละตัวนี้ที่มาหาเราบ่อยๆนะครับ มีละคูน ลีโอ เบน เบนหกดาวด้วย นะครับ คีโอ แล้วก็ลาเนียนะครับ โอเค ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลย สังเกตว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ มอนนะครับ มันจัดทีมยังไงกันมานะครับ มันจัด เอ่อ โดยที่มันเอาแรคคูนไว้หน้า เอาแรคคูนไว้หน้าครับ เพื่อที่จะได้ตีมันไม่เข้า แล้วก็ข้างหลังเนี่ย มันเอาตัว สถานะผิดปกตินะครับ มาลืมเลยนะฮะ ฉะนั้นสาเหตุ หลักเลยนะครับ ที่ผมเอาสไปซ์ลงเพราะว่าเอามากันสถานะนั่นเองนะครับ เคลียร์เว็บแรกนะครับ สไปซ์เนี่ย ถ้ามันตายก็ตายนะฮะ <laughs> แค่เอามาเอาบัฟสถานะเฉยๆนะครับ ยังไม่ตายอีก อึดจริงๆ นั่น ไม่น่าพูดเลย เนี่ยแล้วคุณก็จะบัฟตลอดเวลานะครับ ทำให้เราตีตัวหลังไม่ได้นะครับ ใช้หมิงหมิงทำให้เราล้วงหลังได้ง่ายขึ้น เคลียร์เรียบร้อยนะครับ เว็บสุดท้าย สังเกตว่าผมจะเล่นใบตลอดนะครับ <laughs> ถ้าดูคลิปมาเรื่อยๆเนี่ย ผมจะเอาเดลลอนลงตลอดเลย เพราะว่า เอ่อ เอาไปใบนะครับ คือมันไม่ใบก็ได้แหละ ถ้าเอาเราเอามาตะลงนะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องใบหรอกนะครับ แต่ว่าก็ ใช้เพื่อให้ดูว่ามัน มันง่ายมากถ้ามีพี่เดลนะครับ พี่เดลเรานี่ใช้คุ้มจริงๆผมเลือกมาตัวเดียวใช้สามสิบ เนี่ยแหละครับ ไม่ ไม่ปั้นอะไรมากมาย <laughs> เดี๋ยวค่อยปั้นในอนาคตครับ ตอนนี้ใช้เท่านี้ไปก่อน เนี่ยครับ พอใบแล้วมันจะเล่นง่ายมากเลย เพราะถ้าไม่ใบเนี่ย เอ่อ มอนใช้ skill ได้ใช่ไหมครับ สถานะจะเยอะมากวันนี้ ถ้าเกิด จะ ผ่านโดยที่ไม่เล่นใบนะครับ ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเอาสไปซ์ลงมาด้วยนะครับ หรือถ้าไม่มีสไปซ์ก็ใช้น้องหลิงหลิงก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่มีสถานะเนี่ย เอ้ย ถ้าไม่มีตัวกันสถานะ ผมว่าวันนี้ผ่านยากมากนะครับ เพราะว่าแบบเบนมีใบนะฮะ อะไรอีกอะ ลาเนียมีแช่ แม่งูมี มีเสกหิน อะไรอย่างเงี้ย สถานะเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่พออมตะก็เนี่ยฮะ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดน damage นะครับ แต่ว่าอมตะก็ยังจะโดน สถานะอยู่ดี ถ้าไม่มีพี่สไปซ์ก็แย่เหมือนกันนะฮะ เพราะบางทีถึงจะใบ้ก็เหอะ บางทีใบ้แล้วก็ใบ้ได้ไม่ติดทุกตัวเนาะ ถ้าเกิดใบ้แล้วโดนมันแช่อย่างเงี้ย จบเลยนะครับ เพราะว่ามันแช่สอง turn อมตะเราก็สอง turn อย่างเงี้ย หรือโดนเบนใบ้หรือโดนเสกหินเงี้ย สอง turn ที่อมตะเราก็หายฟรีๆเลยฮะ ลำบากนะครับ จบเรียบร้อยนะครับ รอบเดียวผ่านเลย นี่ยังเจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบแปดนาทีอยู่เลยนะ <laughs> ผมตื่นมาผมทำควิซเสร็จก็มาลงดันโชว์เลยฮะ สวัสดีธาตุแสงสี่ดาวของข้านะครับ แคปซะหน่อย
Brilliant. Keep it up.
เรียบร้อยแล้วนะครับ ดันธาตุแสงนะครับ จบ วันนี้นะฮะ พาไปดูทีมสักเล็กน้อยนะครับ นี่แหละ ทีมเดิมนะครับ หมิงหมิงหลังหน้าเดซี่ เทียนบี พี่เดลลอนนะครับ ส่วนสไปซ์ก็ใส่ไปงั้นแหละนะครับ ใส่ไปกัน
Judgment Day is here.
สถานะเฉยๆนะครับ ผมถอดของออกหมดแล้ว <laughs> ตอนแรกก็ปั้นไว้หรอก หลังๆมาคงไม่ได้ใช้แล้วก็เลยถอดของออก เพราะว่ามีหน้าที่เอาไปยืนแค่การสถานะเฉยๆ เอาบัฟนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ สำหรับดันวันนี้ก็ถ้าใครตัวพร้อมก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ใครไม่พร้อมก็ไปปั้นทีมซะ ไม่ไหวก็รีดูสักรอบสองรอบครับ อย่าให้เกินสองรอบไม่งั้นขาดทุนนะครับ ไม่ไหวจริงก็ไปลงระดับปกตินะครับ ค่อยๆทำทีมนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน แค่นี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะทำคลิปซีรีส์นี้เพราะว่าเหลือวันเดียวนะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย